เอาละครับ ถึงคราวแล้วล่ะ ที่เราต้องมาพิสูจน์กัน ระหว่างฮิวงะเนจิร่างมหาสงครามนินจา กับซาโซริ ผู้สืบทอดวิชาหุ่นเชิดจากย่าโจใครจะชนะ ไปเลยเนจิ ฉันเชื่อนาย มา ซาโซริฉันก็เชื่อนายเหมือนกัน ใครชนะฉันอยู่ฝ่ายนั้น หวานเจี๊ยบ ซาโซริ เอาเอาเอาซาโซริหายไปไหนเนี่ย ซาโซริหายไปไหน ไปเลยซาโซริลูก <laughs> มหาสงครามได้เริ่มขึ้นแล้วเจ้าเนจิเอ๋ย มาครับ สำหรับหน้าที่เราคือการพากย์การต่อสู้ ซาโซริเปิดมาซาโซริถอย เนจิวิ่งเข้าหาซาโซริ เนจิปาดาวกระจายใส่ทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่ก็ต่อยได้ เนจิปาแต่ดาวกระจายใส่นะ เฮ้ยนี่สแปมหรือเปล่าเนี่ย สแปมหรือเปล่า เฮ้ยซาโซริทำการส่งหุ่นมาใกล้เนจินะ และก็หนี หนีเอาเนจิเข้าถึงตัว เนจิปาดาวกระจายใส่อีกแล้วเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เนจิจับซาโซริทุ่มขึ้นไปบนฟ้า ซาโซริตกลงมา เนจิวิ่งเข้าหา เนจิถอยออกมา นี่ซาโซริส่งหุ่นเชิดเข้าหาเนจิ แล้วตามด้วยคอมโบของหุ่นเชิดนั่นเอง มาดี มาดี เนจิไม่ยอม เนจิวิ่งเข้าหาซาโซริ วู้เกือบโดนคอมโบของเนจินะ ซาโซรินะ ตอนนี้ ตอนนี้คนที่เสียเปรียบคือซาโซรินะ ดูทรงแล้วเพราะว่าซาโซริเนี่ยมันเป็นสายหุ่นเชิดไง มันแอบลำบากนะสู้กับสายสายพวกเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นสายหุ่นเชิดเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะมีบางคนที่ชอบเล่นไง หรืออาจผมหรือผมอาจจะเล่นไม่เป็นก็ได้ อันนี้ก็แล้วอีกแล้วแต่ประเด็น มา เนจิชาร์จต่อหน้าซาโซริ พุ่งเข้าหาซาโซริ เอ้ย ทั้งเออเมื่อกี้ซาโซริใช้วิชาย้ายร่างนะ เนจิปาดาวกระจายอีกแล้วปาแต่ดาวกระจายอย่างเดียวเลยนี่ ดูจากเลือดตอนนี้ก็คือซาโซริสู้เนจิไม่ได้เลย ดูดิ เพราะว่าซาโซริมันเป็นสายหุ่นเชิดไง แล้วเนจิมันเป็นสายแบบสายเข้าถึงตัวระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะรอดูไปอีกสักพัก <coughs> ไปอีกใกล้ๆ ซาโซรินี่ก็ชาร์จอย่างเดียวเลย มานาจักระมันจะเปลืองอะไรขนาดนั้นนะลูก มา ราวแรกยังไม่จบเลยเด้อ ไปดิ ไม่เคยหวั่นจัดให้ตลอด เวลาจะหมดก่อนเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ย มาดิ มาดิ อุ้ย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 อ่า เกือบโดนท่าไม่ตายของเนจินะ ซาโซรินะ ดีเมื่อกี้ใช้วิชาย้ายร่างให้ทัน ถ้าใช้ไม่ทันเนี่ยเรียบร้อยเลย เจอ หกสิบสี่ ฝ่ามือ เอาละมาสิ เนจิวิ่งก็หาซาโซริ ตอนนี้ซาโซริสามารถใช้ระเบิดพลังได้แล้วนะ แต่ไม่แน่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ไหม ไม่ใช้ด้วย เนจิวิ่งเข้าหาซาโซริอย่างเดียวเลย รู้ว่าซาโซริเนี่ยต้องใช้หุ่น เนจิก็ถือโอกาสนี้ ลุยเลย นี่ นี่ น่าเห็นไหม เห็นไหม เอาละ เนจิโดนซาโซริบ้างละตอนนี้ ซาโซริก็หนีไปไกลๆสำหรับการเล่นสายหุ่นอ่ะผมจับทริคได้อย่างหนึ่งก็คือ ทริคก็คือต้องเล่นใช้ระยะเล่นอ่ะเราจะไม่วิ่งไปหาคู่ต่อสู้เพราะว่าเราต้องใช้หุ่นในการตีไง พอเราวิ่งไปหาคู่ต่อสู้ใกล้ๆเราก็ไม่มีอะไรที่จะใช้ต่อต้านกับคู่ต่อสู้ได้ คู่ต่อสู้ก็จะตีเราฟรีเราต้องแบบ เอาตัวเองออกห่างจากคู่ต่อสู้แล้วก็ใช้หุ่นไปตีอะไรอันอันนี้น่าจะโอเคหรือไม่ก็สแปมดาวคาถาดาวนินจาแบบเนี้ยแบบซาโซริทำอ่ะ ซาโซริทำอะไรซาโซริซาโซริใช้เคาน์เตอร์ทำไมเมื่อกี้ เฮ้ยตอนนี้เนจิก็สามารถใช้ อันนี้ได้แล้วนะ ระเบิดพลังมวยอ่อนแปดทิศ เอาตอนแรกผมนึกว่าซาโซริจะตุยไปตั้งนานแล้วดูเลือดดิ มา จบกี่โมงครับเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมว่าตีกันไม่ตุยหรอกตุยเพราะหมดเวลา นั่น นั่น การแข่งขัน อุ๊ย ใครชนะ ซาโซริเหรอ เป็นไปได้ไง เหลือจะเชื่อ จนไม่เห็นกับตาจนพระใจมาเจ็บ ซาโซริชนะเฉย อุ๊ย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 ผมนึกว่าเนจิจะชนะนะเมื่อกี้ เห็นแบบซาโซริโดนต่อเลือดเยอะๆอุ้ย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  เฮ้ยซาโซริ โอ พี ขึ้นมากเลยนะหลังจากตอนแรก ซาโซริ ulti ซาโซริ ulti โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย เจอวิชาวิชาอะไรนะหินทรายเหล็กจำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้คือเนจิโดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะพอเนจิพยายามจะวิ่งเข้าหาซาโซริเนี่ยซาซาโซริใช้คาถาย้ายร่างย้ายร่างหนี แอบฉลาดแอบฉลาด แต่ว่าตอนนี้ถ้าดูจากหลอดเลือดนะก็คือเนจิเสียเปรียบนะแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะนี่คือโลกนินจายังไงล่ะ เนี่ยซาโซริพยายามรักษาระยะห่างจาก จากเนจิเลยนะเนจิก็พยายามวิ่งเข้าอะซาโซริวิ่งออกเนจิวิ่งเข้านี่ โอ้โหดูดู เอาเอาซาโซริทำยังไงเอาเอาโดนไหมโดนไหมไม่โดน เอาเอาหุ่นเชิดหุ่นเชิดตกหุ่นเชิดตก ไม่เห็นไหมพอมันใช้หุ่นเชิดมันต้องรักษาระยะจริงๆอะ ถ้าแบบแบบสู้กันในระยะใกล้ๆอะยังไงก็ไม่รอด เอ้ยเอ้ยเนจิปาดาวกระจายตอนนี้เนจิสามารถใช้ระเบิดพลังได้แล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นบอทบอทระดับ very hard ย้ำอีกทีว่านี่คือ very hard เฮ้ยซาโซริโอ้ซาโซริจะหลอยหลังเนจิเนจิรู้ทันไงบอกว่าแกใช้ไม่โดนหรอก เรียบร้อย เรียบร้อยนะตอนนี้ซาโซริหลบไม่ได้แล้วนะเกตเกตการหลบหมดแล้วนะโอเคเกตการหลบมาแล้ว มาเลยหุ่นเชิดอือหือ มันจะโจมตีกันโดนกี่โมงวะเนี่ย เอาดิ เอาดิจากตอนแรกสูสีตอนนี้เนจิเหมือนจะเป็น ฝ่ายไล่ต้อนซาโซริ ซาโซริหลบไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเกียร์หลบกัดหมดหมดแล้วนะเฮ้ย วิชาอะไรวะ อ๋อการเคลื่อนที่แล้วตีธรรมดา มาดิ มาดิ วัดเชิงกันนานนานไอ้สองคนนี้ ไอ้คนนึงก็ถอยออกไอ้คนนึงก็วิ่งเข้าแต่ก็วิ่งไม่ถึงสักทีเนี่ย ขยันขยันหลบ มาดิ นี่นี่นี่โดนแล้วโดนแล้วเนจิโดนไปโดนแล้วเนจิก็หลบอีกซาโซริหุ่นเชิดอยู่ไกลมากแล้วนะโอเคหุ่นเชิดกลับมาแล้ว ยังไงอะเนจิวิ่งเข้าหาซาโซริก็หนีออก นั่น ดูดูมันเล่นกันสองคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนจิจะใช้ระเบิดพลังหรือเปล่าไม่ใช้ เมื่อไหร่จะเปิดมวยอ่อนครับพี่เนจิครับพี่เนจิจะเปิดมวยอ่อนกี่โมงครับมาดิมาดิ มาดิโอ้โหโอ้โหซาโซริโดนเนจิเข้าถึงตัวซาโซริก็ทำการย้ายร่างแล้วก็โดดหนีรักษาระยะห่างจากเนจิไว้เหมือนเดิมนี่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  เอาเอาเอาเนจิหลบหลายครั้งมากเมื่อกี้เนจิเสีย stack การหลบไปสองครั้งนะ ซาโซริหลบไปหนึ่งครั้ง โอเครักษาระยะห่างอีกแล้วครับท่าน เออเนเนจิมี stack การหลบหนึ่งแต่ว่าซาโซริตอนนี้ยังไงอะซาโซริหลบไม่ได้ยังไงเอาเนจิวิ่งหาก่อนหางจุกตูดดุกดุกดิกดิกมามามาดิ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 โอ้ซาโซริโดนนะเนจิยำเลยนะเนจิก็โดนซาโซริคืนบ้างนี่หุ่นเชิดเอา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  รู้ผลแล้วคนที่ชนะก็คือซาโซริ อย่างธรรมเนียมเดิมต่อไปผมจะเป็นคนเล่นเองเดี๋ยวเจอฮิวงะ เนจิระดับ โอ พี เดี่ยวสามไปเลย แกบังอาจมาทำฮิวงะเนจิพลาดท่านะเจ้าซาโซริ มาเลย ซาโซริก็ซาโซริไม่เคยกลัวนะจ๊ะ ซาโซริอยู่ไหนอะ นี่อยู่ข้างล่างมาดิซาโซริ เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นว่าระดับเทพเขาทำกันยังไง บอทระดับยากมากนะผมไม่ได้โกงนะผมไม่ได้ปรับบอท easy นะ มา เนี่ยเราต้องพยายามวิ่งเข้าหาซาโซริแล้วเราก็ตีแบบเนี้ย ซึ่งบอทบอทเนี่ยมันจะพยายามหนีมาจากเราเพราะว่ามันต้องรักษาระยะห่างเพราะมันเป็นคนที่ใช้คาถาหุ่นเชิด ตอนนี้เราก็ทำเลือดบอทลดไปเยอะมาก วิ่งเข้าหาต่อ เนี่ยปึ๊บอืมอืมอืม อุ้ยชิโอ้โหกดผิดไม่ใช่อะไรกดผิด อ๋อการเคลื่อนที่แล้วตีของเนจิมันสามารถทำได้สามครั้งนี่ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถต่อ combo การเคลื่อนที่ตีได้ ฮึบปั๊บเนี่ยพอเราพอเราโจมตีใกล้ๆอ่ะซาโซริก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยเนี่ยดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราต้องเราต้องพยายามไป ใกล้ๆตัวของคนที่ใช้หุ่นเชิดแบบนี้เราจะได้เปรียบ คือชาร์จแล้วก็มันเกิดมาเราก็บิงไปหาเลยบิงไปหา ไม่ต้องทำอะไรอ่ะผมว่าเทคนิคการต่อสู้ก็คือวิ่งไปหาตีวิ่งไปหาตีแค่นี้ก็ชนะได้แบบง่ายๆเห็นไหมผมชนะแล้วเลือดผมลดไปนิดเดียวเอง พอบอทมาเล่นซาโซริมันก็จะพยายามหนีเราอย่างเดียวไงเราก็แบบพยายามจะเข้าหามันแบบเนี้ย ปึ๊บมวยออนไม่โดนว่ะ ปึ๊บไม่ย่อช่าช่า เราอย่าปล่อยโอกาสให้มันแบบรักษาระยะห่างของเราเยอะๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซวย เราต้องวิ่งไปหามันนี่ มาเลยจ้ะ วิ่งไปหาอีกจะหนีไปไหนแล้วซาโซริจะจะหนีไปไหนแล้ว นี่วิ่งวิ่งไปหาวิ่งหาวิ่งหาวิ่งหาอย่างเดียว นะมันจะกระโดดหนีแล้วก็วิ่งวิ่งหาวิ่งหาอย่างเดียว นี่ มันจะกะหมดแล้วนะ อืออื้อฮือเราก็หมดไม่ใช่เขาเราก็หมดเอ้าจะกะมาจากไหน มา วิ่งหาวิ่งหาต่อ แป๊บหนึ่งขอชาร์จจักระจักระหมด เฮ้ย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 มันอาจใช้พิษกับเรานะ ไม่เป็นไรปล่อยไป reload จักระอยู่ปุ๊บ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 ถึงละ ถึงตัว ฮึบ ไม่โดนหรอก เอาคืนไป โอ้โหไม่น่าใช้เลยโดนโดนโดนบอทหลอก ไป อ่าเรียบร้อยเอายังหลบได้อีกเหรอจ๊ะ ยังหลบได้อีกเหรอจ๊ะน้องหลบพี่ไม่ได้อีกแล้วนะฮิตนี้ อืมถึงเวลาถึงเวลาของผมแล้วโอ้โห ว่าจะใช้อัลติปิดแบบสวยๆแต่ว่าจะกะหมดพอดีก็ประมาณนี้นะสำหรับการต่อสู้ของฮิวงะ เนจิกับซาโซริถ้าให้คอมกับคอมสู้กันเนี่ยผู้ชนะก็คือซาโซริแต่ถ้าถ้าสมมติผมเล่นเองเจอกับคอมเนี่ยก็คือกูก็ชนะเหมือนเดิม สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณครับ